บทที่ 04 สายสัมพันธ์ การตัดสินใจ และคำสั่งสุดท้าย ในระหว่างภารกิจไล่ล่า Chatterbox ผู้บัญชาการเริ่มที่จะเปิดใจ และเข้าใจในตัวตนของทีมวอร์เดสมากขึ้น แต่การเผชิญหน้ากับเป้าหมายโดยตรง การช่วยเหลือจากผู้มาเยือนปริศนา และผลลัพธ์ที่ตามมา ก็ได้นำพาผู้บัญชาการไปสู่เส้นทางแห่งการค้นหาความจริงครั้งใหม่
今日はここで野営しましょう。
สายสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวแต่ลงตัว
はい。視野の確保は困難なので、
หลังจากล้มเหลวในการตามล่าแชตเตอร์บ็อก
指揮官は体力を回復する必要があります。
วันถัดมา ราพีจึงเสนอให้ตั้งแคมป์พักแรม ที่แคมป์ Enikk ได้ถือโอกาสถามมิฮาร่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับยูนิ
そうですか。
มิฮาร่าอธิบายว่าเธอและยูนิ
コンディション、
ก็เหมือนกับเฟืองที่บิดเบี้ยว
イエローと判断されます。
お世辞にも
พวกเธอต่างเข้ากับใครไม่ได้
体調がいいとは言えなさそう。
แต่กลับเข้ากันเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ
倒壊した建物内に入ります。
เพราะความเหงาของทั้งสองคน
さらに周り500 メートルまで
ได้นำพาให้มาเจอกัน
デコイを撒いておきます。
และเติมเต็มให้กันและกัน
4時間くらいはしのげるでしょう。
จนแยกออกจากกันไม่ได้ แม้คนนอกจะมองว่ามันแปลก แต่นีออนก็สัมผัสได้ถึงความห่วงใยที่ทั้งสองมีให้กัน
地上での野営は久しぶりね。私、
เช้าวันต่อมา
野営は初めてです。
คุณตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกลายเป็นหมอนข้างของยูนิไปซะแล้ว
とりあえず火を起こしましょうか。
キャンプファイヤーはダメ。
เธอเกาะกอดคุณไว้แน่นจนแทบหายใจไม่ออก
デコイは私たちが撒い
เพราะร่างกายของคุณทั้งอุ่นและสบายสำหรับเธอ
いえ、私が行く。
มิฮาร่าอธิบายเพิ่มเติมว่า
あなたたちはここで休んで。
ยูนิสามารถรับรู้สิ่งเร้าทางกายภาพได้ก็ต่อเมื่อ
三原、ユニ疲れた。
ได้สัมผัสกับคนนั้นเท่านั้น
そう？
นี่คือเหตุผลที่เธอชอบแตะเนื้อต้องตัวคนอื่น
じゃあお願いするわ。
ซึ่งมักจะทำให้คนอื่นอึดอัดและหนีห่าง แต่การที่เรายอมรับและไม่รังเกียจเธอ
ねえ、三原。
จึงทำให้เรากลายเป็นคนพิเศษสำหรับยูนิอย่างมาก
何？
あなたたち、どういう関係なの？
เธอกุมมือเราไว้แน่น แม้จะเจ็บจนเลือดซิบ
どうしてそんなこと聞くの？
แต่เราก็ยังยอมอดทนเพื่อเธอ
ユニがあなたにすごく頼ってるみたいだけど。
頼る？ユニが？ <laughs> 違うわ。お互い仕方なく一緒にいるだけ。人と人との関係ってよく歯車に例えられるでしょ？私とユニはその歯車がすごく歪んでいるの。他の人とは付き合えないわ。その歪みのせいで。でもその歪んだ歯車がぴったりはまる場合もあるの。私とユニのようにね。歪んだ歯車だけど互いにぴったりはまる。 <laughs> 傍から見ると結構醜い姿かもしれないわ。
違います。綺麗
การเผชิญหน้ากับคนช่างพูด ในที่สุดพวกเราก็ถูกซุ่มโจมตี และได้เผชิญหน้ากับเป้าหมายตัวจริง สัตว์ร้ายโลหะขนาดมหึมา พร้อมรอยยิ้มที่น่าขนลุกปรากฏตัวขึ้น และสิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือมันพูดได้
何？
น่าสนใจ เจ้านี่มันอะไรกันแน่ เป้าหมายของมันคือตัวเรา มันเตะราพีกระเด็นหายเข้าไปในซากปรักหักพัง
喋ってますけど。
ราวกับลูกฟุตบอล
ラプチャーだわ。
มิฮาร่ารีบสลักความรู้สึกของเธอกับ Chatterbox และเริ่มทำร้ายตัวเองเพื่อสร้างความเจ็บปวดให้มัน แต่ Chatterbox กลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มันฉีกแขนของตัวเองและทำร้ายร่างกายของตัวเองกลับ ความเจ็บปวดมหาศาลที่สะท้อนกลับมาทำให้มิฮาร่าซึ่งเป็นมาโซคิสยังทนไม่ไหวและล้มลงไป อยู่นี่โกรธจัดและพุ่งเข้าไป แต่ก็ถูกหางฟาดจนกระเด็น ก่อนที่ Chatterbox จะฟื้นฟูบาดแผลทั้งหมดของตัวเองกลับมาเป็นปกติในพริบตา ราพีที่บาดเจ็บหนักกลับมายืนขวางหน้าคุณไว้อีกครั้ง Chatterbox ประหลาดใจที่เห็น Nikke ทนการโจมตีของมันได้ และดูเหมือนว่ามันจะรู้จักรุ่นของราพีด้วย หนูน้อยหมวกแดงสินะ ก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายไปกว่านี้ สไนเปอร์ปริศนาในชุดขาวก็ปรากฏตัวขึ้น เธอระดมยิงใส่ Chatterbox ด้วยกระสุนที่มีอานุภาพรุนแรงจนสามารถเจาะเกราะเรือรบได้ Chatterbox รู้ทันทีว่านั่นคือ Pilgrim และเมื่อเห็นว่าสู้ไม่ได้ มันจึงรีบหนี หญิงสาวปริศนาได้เตือนให้คุณรีบกลับบ้านก่อนจะหายตัวตามเป้าหมายของเธอไป Pilgrim คือ Nikke ปริศนาในตำนานที่ใช้ชีวิตร่อนเร่อยู่บนพื้นผิว ไม่ได้ขึ้นตรงต่ออาร์คและแทบไม่มีใครเคยพบตัวจริง พวกเธอมีเทคโนโลยีและความสามารถในการต่อสู้ที่สูงส่งกว่า Nikke ทั่วไปมาก การหลบหนีและปริศนา หลังจากการต่อสู้ ทีมของเราอยู่ในสภาพย่ำแย่ เราขาหัก มิฮาระและยูนิก็บาดเจ็บสาหัส
お前たちは帰れ。
ราพีตัดสินใจพาเรามุ่งหน้าไปยังหอวิทยุ เพื่อติดต่อขอความช่วยเหลือจากอาร์ค
アニス、ネオン。
แม้จะต้องใช้เวลานานกว่าปกติถึง 6 เท่าก็ตาม
ワートレスと指揮官を連れて安全地帯へ。
ระหว่างทาง
急いで。
ทุกคนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เพิ่งพบเจอ ทั้ง Chatterbox ที่พูดได้และสามารถฟื้นฟูตัวเองได้
処置は終わりました。
และ Pilgrim
しかし、
ปริศนาที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ
あくまでも応急処置です。
มันทำให้ทุกคนรู้ว่า
アークに戻って治療をお受けください。
โลกใบนี้ ยังมีอะไรอีกมากมายที่พวกเขาไม่รู้
引き返すにはもう
ในที่สุด ราพีก็ติดต่อชิปตี้ได้สำเร็จ
輸送機を要請することもできません。
ราพีเล่าสถานการณ์ทั้งหมดให้ชิปตี้ฟัง
通信が遮断されていますから。
ชิปตี้ตกใจมาก
それに
เมื่อได้ยินว่าซูเอินอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และรับปากว่า
一体どういうおつもりなんですか。
จะรีบรายงานให้ Andersen ทราบ พร้อมทั้งส่งยานมารับพวกคุณในอีก 10 นาที
何の報告もなく地上にあられなんて
แต่เธอก็ย้ำว่าเมื่อกลับไปถึงอาร์ค
正気ですか。そんなニケまで使って
คุณจะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอน
軍法会議にかけられますよ。
ขณะเดียวกัน เราก็ได้รับข้อความจากซูเอิน
シ
ที่เต็มไปด้วยคำสบถและข่มขู่
ュエ会長ですか。
เธอโกรธมากที่เราทำให้แผนของเธอพัง
りました。
และรายงานเรื่องนี้ให้อาร์ครู้
何か絡んでいますね。
แต่เมื่อเธอรู้ว่าคุณเจอ Chatterbox แล้ว
Andersen 副司令官に報告します。
เธอก็สั่งให้คุณปิดปากให้สนิทเกี่ยวกับเรื่องนี้
それで状況はどうですか。
ไม่งั้นเธอจะปล่อยข่าวเรื่องแผนก่อการร้ายของเราทันที ผู้กอบกู้จากฟากฟ้า เมื่อมาถึงลานบิน
こんなに広々とした場所があったんですね。
พวกเราก็ต้องเจอกับฝันร้ายและรอกใหม่
やっぱり地上はいいですね。
แรปเจอร์ประมาณ 200 ตัวกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้
ラピ、
Nikke ที่เหลืออยู่ต้องต่อสู้เพื่อยื้อเวลาจนกว่ายานจะมาถึง
アミス、遠くの方で砂嵐が発生していますね。
และเมื่อยานมาถึง
砂漠でもないのに砂嵐が起こるんですね。
มันก็ถูกเล็งโดยปืนต่อต้านอากาศยานของแรปเจอร์ ในวินาทีที่สิ้นหวัง
やっぱり地上は不思議です。
ลำแสงสีแดงก็ยิงออกมาจากยานและทำลายศัตรูเป็นผุยผง ราพีและมิฮาร่าตกใจมาก เพราะรู้ว่ามีเพียงหน่วยเดียวเท่านั้น
10時の方向、対空火器を確認。
ที่ใช้ปืนไรเฟิลระยะไกลแบบนี้ได้
火力集中、輸送機を。
Absolute หน่วยรบที่แข็งแกร่งที่สุดของ Elysion เมื่อยานลงจอด Nikke 3คนก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเธอคือหน่วย Absolute
アブソルート
ผู้นำที่ชื่อ Eunhwa ได้รายงานว่าเพิ่งกำจัดศัตรูไป
効果か。
死ぬかと思った。
153 ตัว Enikk และมิฮาร่าดีใจมากที่ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยระดับตำนาน
アブソルート、
แต่ Eunhwa กลับมีท่าทีเย็นชา
Elysion の最強軍隊。
และหยาบคายใส่เราอย่างเห็นได้ชัด
すごい援軍ね。
Emma สมาชิกอีกคน
敵機
และเป็นเพื่อนเก่าของราพี
153機と確認。
รีบเข้ามาทักทายด้วยความคิดถึง
フォーメーション FF。
เธอดีใจที่เห็นราพีดูมีความสุข
久しぶり、
และแตกต่างในทางที่ดีขึ้น
エマ。
ราวกับว่าราพี
この間は
ได้พบสิ่งที่ตามหามาตลอดแล้ว
挨拶なしで帰っちゃって、
เวสตี้
本当に寂しかったのよ。
สมาชิกคนที่3ก็ดีใจที่ได้เจอราพีอีกครั้งจนน้ำตาไหล
ごめんなさい。
でもちゃんとやっているみたいで、
Eunhwa กลับมาเหน็บแนมราพีว่าต้องคอยตามเก็บกวาดเรื่องที่เธอก่อไว้อีกแล้ว
とても安心したの。
ちゃんと
แต่รอยยิ้มเล็กๆของเธอ
やれているのかわからないけど。
ก็บ่งบอกว่าลึกๆแล้วเธอก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนเก่าอีกครั้ง
顔つき変わったもん。
私が？
うん、見つけたのね。ようやく。
まだ定かではないけど。
それでいいの。私はラピが幸せならそれで十分よ。
ラピ、元気？
Vesti。
どうしよう。涙が出そう。
あなたはちっとも変わってない。
お前ら、あれと喋るな。
Eunhwa。
お前は会うたびにトラブルに巻き込まれているな。だから不良品と言われるんだ。
うん。
あんなに偉そうなことを言っておいて、結局、事故ばかり起こしてる。相変わらずお前らしい。とにかく、よかったな。お前が相変わらず不良品で。
ちょっとは言葉を控えたらどうなの？
割り込むな三流ニケ。私が喋ってるだろうが。
うわ、嫌なやつ。
第1、上部に報告せず地上での作戦を遂行したこと。第2、5 機のニケを伴い
พิพากษาโดย Enikk เมื่อกลับมาถึงอาร์ค คุณและทีม Nikke ทั้งหมด
アークの戦力を低下させた。
ถูกนำตัวเข้ารับการพิพากษาโดยตรงจาก
第3、
Enikk
ただしその意図は人類の平和に貢献するためであったこと。
สุดยอด AI ที่ควบคุมทุกอย่างในอาร์ค Enikk แจกแจงความผิดของคุณ
上記の事実をもとに
การออกปฏิบัติการโดยไม่ได้รับอนุญาต
過去の事例を調査した結果、
และนำ Nikke ไปด้วย
100% 一致するケースが2件存在し、
แต่เธอก็ยอมรับว่าเจตนาของเรานั้นเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติ
該当ケースはすべて同じ判決が下されたことから、
คำตัดสิน ผู้บัญชาการถูกลงโทษ
次のように判決を下します。
ห้ามทำภารกิจเป็นเวลา2 วัน
2日間作戦遂行を禁じる。
จากนั้น ก็ถึงคราวของ Nikke ความผิดของพวกเธอคือ
以上です。
ไม่สามารถปกป้องผู้บัญชาการได้
続いて、同行したニケに対して
และร่วมมือในการกระทำที่ผิดกฎ
判決を下します。第
ส่งผลให้ทรัพย์สินของอาร์คเสียหาย
1、指揮官絶対保護の法則に違反したこと。
คำตัดสิน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก
第2、命令体系を無視した作戦であることを認知していながら
หัวหน้าทีมราพี จะต้องถูกลงโทษ โดยการลบความทรงจำ
参戦したこと。事件の主役であるワードレスとカウンターズ、該当分隊のリーダーのニケ、ラピとミハラに対し、記憶消去を実施する。以上です。
クソ野郎！
ความจริงจากแอนเดอร์สัน
ちょっと余計なこと言わない。
และคำอำลา ซู Eunhwa เยาะเย้ยพวกเราถึงด่านหน้า
どうしてくれるの？どうしてくれるのよ！
เธอไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับการที่ลูกน้องของตัวเอง
なんで黙ってたの？
จะต้องถูกลบความทรงจำเพราะสำหรับเธอ
あなたがやらせだってなんで言わなかったのよ！
Nikke ก็เป็นแค่อาวุธไม่จำเป็นต้องมีความทรงจำ
あなたCEO よね。こんなのいくらでももみ消せるのに。
หลังจากนั้น Andersen ได้เรียกเราเข้าไปพบเป็นการส่วนตัว
事情があった。
และครั้งนี้
どれだけ偉い事情なの？
เขาตัดสินใจเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจให้เราฟัง
罪のない二人の記憶と引き換えるくらいに。
แอนเดอร์สันพูดว่า
だからなんで直通回線なんか使ったの？
มีคนในอาร์ค ที่ร่วมมือกับแรปเจอร์ คนพวกนั้นดัดแปลง Nikke หลายคน
こっちは死ぬとこだったのよ。
รวมถึงมาเรียน และส่งพวกเธอขึ้นไปบนพื้นผิวเพื่อก่อวินาศกรรม
そのトーカティブか何かのせいで死にかけたのよ。
เขาเชื่อว่าหนอนบ่อนไส้ที่ว่านี้เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอาร์คและ
話してないわよ、トーカティブに会ったこと。
Chatterbox
あなた、
คือกุญแจสำคัญที่จะเปิดโปงตัวตนของมันได้
それがそんなに大事なこと。おい、
Andersen จึงมอบหมายภารกิจลับให้เรา
ニケの記憶がなくなることなんて大したことないのにどうしたの？
ตามหา Chatterbox และกระชากหน้ากากของคนทรยศออกมาให้ได้
でも、
に覆せません。
ก่อนที่ราพีและมิฮาร่าจะได้รับการลงโทษ
それこそがアークが維持される原動力ですから。
คุณมีโอกาสได้พูดคุยกับพวกเธอเป็นครั้งสุดท้าย
幸い、分隊は維持されるとのことです。
ราพีกลัวเล็กน้อย แต่ก็ยอมรับในชะตากรรม
永遠の別れではありませんから。
เธอกลัวว่าจะลืมทุกอย่าง ทั้งประสบการณ์ที่ผ่านมา ทั้งเพื่อนร่วมทีม
製造直後の記憶に戻ります。
ทั้งตัวเรา แต่เราก็ให้สัญญาว่า
それ以降の記憶は
จะไม่มีวันลืมราพีคนนี้
全てなかったことになります。
ส่วนทางด้านมิฮาร่า
バトルデータは残す場合が多いと聞きましたが、
ก็เป็นห่วงยูนิมากที่สุด แต่ยูนิก็สัญญากับเพื่อนของเธอว่า
それ以外は全て消去されます。
ต่อให้เธอจะถูกลบความทรงจำไป
ネオンもアニスも
ฉันก็จะทำให้เธอกลับมาเป็นคนเดิมให้ได้
指揮官も覚えていないでしょう。ありがとうございました、指揮官。
はじめまして。私は三原。あなたが私と一緒に行動するユニかしら。
ปาฏิหาริย์และความลับ 2 วันต่อมา
うん、ユニはユニだよ。
การลบความทรงจำเสร็จสิ้น มิฮาร่ากลายเป็นเหมือน Nikke
かわいいわね。
ที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เธอจำอะไรไม่ได้เลย
私たち、これから同じチームだから
แต่ยูนิก็พร้อมที่จะทำตามสัญญาและสร้างความทรงจำให้เพื่อนรักของเธอขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
仲良くしましょうね。ユニは何が好きなの？
三原は何が好き？
うん、そうね。ロールアウトしたばかりだし、これから探していかなくちゃ。
ユニは全部知ってるよ。
แต่เมื่อราพีกลับมาที่ห้องผู้บัญชาการ
アニス。
ทุกคนก็ตกใจสุดขีด
私はブケパロスと言います。
แอนิสพูดขึ้น
覚えておくわ、
นี่เธอจำพวกเราได้เหรอ
ネオン。
あなたは私の子分だから。
ราพีตอบกลับไปว่า
私から
จำได้สิ
200万クレジットを借りました。
ความทรงจำของฉัน ยังอยู่ครบทุกอย่าง ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้น
余計なことをする必要はない。
การลบความทรงจำไม่มีผลกับราพีเลย
全部覚えてる。
แต่นี่กลับทำให้ทีมตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอย่างยิ่ง
本当に記憶消去されたの？
された。
หากเรื่องนี้รั่วไหลไปถึงเบื้องบน
それもはっきり覚えている。
ราพีจะถูกนำตัวไปลบความทรงจำซ้ำ
隠したのね、ラピ。
และหากล้มเหลวอีก
おお、
เธอจะถูกตัดสินว่าเป็นพวกผิดปกติ
記憶消去が効かないこともあるんですね。
และต้องถูกกำจัดทิ้ง
あ、
แอนิสและนีออนต่างมองมาที่เรา
ところでこれ、バレたらどうなります？
多分、
การตัดสินใจทั้งหมดขึ้นอยู่กับเราในฐานะผู้บัญชาการ
また試すでしょう。それでも同じことが起きたら。
ว่าจะรายงานหรือเก็บเป็นความลับ
処分されるわよ。
แอนิสรู้สึกโกรธและอึดอัด
ある意味、イレギュラーだから。
ที่ราพีทำให้ทุกคนต้องมาตัดสินใจในเรื่องความเป็นความตายของเธอแบบนี้
そう。例外は認めない。それがアークの指針だから。
แต่หลังจากครุ่นคิดอย่างหนัก ในที่สุดเราก็ออกคำสั่ง เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ
指揮官、この件を報告するかどうかは、指揮官の判断にお任せします。
นี่คือคำสั่ง
それで、どうするの、指揮官様。
大丈夫でしょうか。
私はいいと思いますよ。よし。じゃあ、しっかりやろう。指揮官様、私たちに命令して。
ラジャー。
わかった。はい。
おい。
การแก้แค้น
ここ掃除しとけって言ったわよね。
และภารกิจต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน ซูเอินก็กลับมาที่ด่านหน้าอีกครั้ง
ちょっとやってもらうことがあってね。
เพื่อมอบภารกิจใหม่
それは。
แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไร ราพีก็เดินเข้าไปหาเธออย่างใจเย็น และเตะเข้าที่ท้องของเธอจนเธอล้มลงไปกองกับพื้น ผู้บัญชาการคะ มีผู้บุกรุกค่ะ จะให้กำจัดยังไงดีคะ ประหารชีวิตเลยไหม คุณรีบอธิบายว่า ราพีเพิ่งถูกลบความทรงจำมาเลยจำใครไม่ได้ ซึ่งก็ทำให้ซูเอินที่กำลังเจ็บจนจุกต้องรีบหาหนทางหนีไป
あの子、頭がおかしくなったのかね。
พร้อมกับเสียงโอดครวญ
そうみたいですね。
指揮官、無断侵入者を発見しました。どうしますか？処分しますか？
お前、この、正気なの？私を誰だと思って。なんだって。
もしかして、お知り合いですか？申し訳ありません。そうとは知らず、つい強盗か何かだと。指揮官が危険だと判断した場合、人間を制圧できるという点を意識しすぎました。もう一度謝罪させてください。申し訳ありませんでした。
北部へ行ってくれ。君が目撃したトーカティブを退かせたニケが
หลังจากเรื่องวุ่นวุ่น Andersen ก็ได้มอบหมายภารกิจใหม่ให้เรา
北部に現れたらしい。
คือการเดินทางขึ้นทางเหนือ
彼女ならトーカティブの行方がわかるかもしれない。
เพื่อตามหา Pilgrim ปริศนาคนนั้น โดยเบาะแสอยู่ที่ฐานวิจัยแห่งหนึ่ง
会ってみると。
แต่การจะเข้าไปได้นั้นต้องใช้บัตรผ่านพิเศษ
通称Pilgrim。地上で生きるニケたちを指す。
ขณะที่ทุกคนกำลังงงว่าจะหาบัตรผ่านมาจากไหน ชายท่าทางแปลกประหลาด ในชุดสุดอลังการไฟวิบวับ
何ですか？急にどこからか光が。
พร้อมลูกบอลดิสโก้ก็ปรากฏตัวขึ้น
ちょっと、このミラーボールのライトはまさか。
Entertainment เขาคือ Mustang CEO ของเตตราไลน์และเป็นหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาร์คเขามอบบัตรผ่านให้แก่เรา แต่มีเงื่อนไขคือ เราต้องเต้น เพื่อเปิดใช้งานมัน หลังจากที่ Mustang โชว์สเต็ปแดนซ์สุดอลังการ เขาก็หายตัวไปทันที ทิ้งให้ทีมเคาน์เตอร์อ้าปากค้างกับความเพี้ยนของเขา
あ。
あ。